สวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้คนชอบตกปลา channel ก็จะพามาหมายคลองเชื่อมแม่น้ำอีกเหมือนเดิมนะครับ จุดนี้เป็นจุดใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะตกในระยะ สี่จุดห้า ก่อนนะครับ ตกเป็น balance แตะสองตะขอนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็เหมือนเดิมครับ กินดะครับ กินเหลืออยู่แค่นี้นะครับนี่ครับ กินดะกินทุกปลานะครับ โอ้โห สาย main ก็ สามจุดห้านะครับ สายหน้า สามจุดศูนย์ ครับ ตัวเบ็ดวันนี้ใช้เบอร์หนึ่งทั้งสองตัวเลยนะครับ เบอร์หนึ่งเลย หวังเล่นของใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะมี trophy จะมีปลาอะไรให้นานาได้ชมกันบ้างนะครับ จากการมาเปิดหมายใหม่นะครับ ถางหญ้าอยู่สักพักนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะคุ้มกับการถางหญ้าไหม ตอนนี้ก็พร้อมแล้วไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ไปลุยกันเลยลุยนี่ครับยึกยึกยักยักยึกยักยักอยู่นานนะครับ โอ้โหสุดท้ายก็ไม่รอดนะครับปลาแล้วแต้มแรกเลย เออเออโหมาแล้วครับมาแล้วครับ ฮะเดี๋ยวไปตามกันต่อครับ ยังไม่ทันตั้งกล้องนะครับ ก็มานะครับปลาแรดเออเออกลืนเลย โอ้ยนี่ครับ โอ้ยโดนเลยครับ มาแล้วครับไอ้พรมนะครับไอ้พรม โอ้โห เปิดคลิปไม่ทันเสร็จนะครับ ไอ้พรมกินก่อนครับโอ้ยเอาโจเลยดิโจเลยดิ โอ้ยโอเคครับโอเค โอ้ยไหลขนาดนี้ไม่ต้องตายแล้วไม่โดนโอ้โหไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าไหลอย่างนี้ไม่โดน เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ไม่รู้กุ้งว่ะ เจ๊กุ้งว่ะ อืม ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมตัวเมื่อกี้อ่ะ ยังอยู่ไหมอยู่ครับอยู่โดนแล้วครับอยู่ครับของใหญ่วะครับของใหญ่วะครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับปลาแรดแน่เลย ปลาแรดครับดูแล้วปลาแรดครับตรงนี้ไงไม่เห็นเป็นแรดอยู่แล้วดูแล้วโอ้ยไอ้แรดครับ โอ้ยตัวที่สองก็เป็นไอ้แรดครับดูครับโอ้โห โอ้โหข้าวิ่งเลยครับ แรดครับนะแต้มสองยังเป็นไอ้แรดครับ เกินอีกแล้วครับ โอ้โหถล่มวังไอ้แรดครับวันนี้ มันถึงจะเป็นวังไอ้แรดแล้วครับ เอฟ ซี พามานี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวต้องเจอแม่มันแน่ครับตอนนี้เจอลูกมันสองตัวแล้ว โอ้โหสวยๆเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ปลดดีๆครับ ถ้าถึงเย็นไม่ตายปล่อยหมดครับไม่เอาครับไซส์นี้ เดี๋ยวขังไว้เป็นเฉลยครับเดี๋ยวแม่มันมาค่อยปล่อยครับ โอ้ยแต่จะตายนี่แหละเกินเนี่ยครับปลาแรดโอ้โห เกินเข้าไปจะตายเด้อ ค่อยไม่อยากให้เจ้าตายเด้อ ปุ๊บปุ๊บเออรอดโอ้ยอย่างนี้รอดครับนี่ครับออกแล้วครับ ไม่เจ็บเท่าไหร่ครับเดี๋ยวได้ปล่อยตอนเย็นครับ ไป อืมโอเคโอเค สองแต้มสองแรดครับโอ้โห มาสองแต้มก็ไอ้แรดสองตัวเลยครับอืม เยี่ยม ฟังเสียงแล้วก็บอกไปข้างๆครับพอเพาะเลยครับโอ้โห ก็พายหัก ไม่รอดครับนะมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ยโอ้ยตัวเธอก็มาครับนะ ตะกับใหญ่ครับโอ้ยดูดูครับนี่ครับนี่ครับ เบอร์เฮิมครับเบอร์เฮิมเลยโอเค สุดยอดครับนะ นี่ครับ งามๆเลยโอเคไป โอ้โหเอาให้ไวครับปลาเข้าเอาให้ไว ถ้าปลาเข้าให้เอาให้ไว กินจริงไหมเดี๋ยวมาดูนะครับ เริ่มกินนะครับเริ่มกิน อ้าวต่อครับต่อ ปุ๊บ ว้าวครับนะ ยี่สกหรือว่าชะโดใหญ่ก็ไม่แน่ใจครับแต่ดูแล้วเหมือนชะโดเอ้ยเหมือนยี่สกครับ กระแทกมาแล้วครับโอ้ยหูสะดุดอย่างใหญ่เลย โอ้ย ไม่ขาดครับแต่สะดุดโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวมันโดนครับเฉียวๆครับสงสัยจะเป็นของใหญ่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น โยนไม่สวยโยนไม่ถูกจุดเอออย่างเงี้ยถูกครับโอเค เอา ยังอยู่ไหมตัวเมื่อกี้ยังอยู่ไหม กินรัวๆจริงไหม โอ้สะดุดตัวเดียวเมื่อกี้สะดุ้งครับสงสัยจะเฉียวเกล็ดครับดูแล้ว น่าจะมีอาการผวานะครับ เนี่ยมาแล้วถ้าปลาได้กินแบบนี้เริ่มกินปลา ช่วงนาทีทองแล้วครับมาดูกัน จะโดนอะไรบ้างนะครับ
เรามาอ่อยเรื่อยนะปลาก็ไม่ เหมาะเหม็งอะไรกับปลาโคนปลานี่เลย ซ้ายกับป่าขวากับป่า
เออ โดนครับนะถอนครับนี่ครับไม่รู้ปลาอะไรจะโดนอีกแล้วครับไอ้แรดอีกแล้วมั้งโอ้ยลูกไอ้แรดครับโอ้โห สุดๆครับวันนี้กินดะครับ เบิ้ลสามแล้วครับโอ้ยถอนครับนี่ครับ
เราสายประคม
นี่ครับโอ้โหตัวนี้ลูกไอ้แรดครับเดี๋ยวปล่อยหมดแล้วครับแต่เก็บไว้ก่อนนะครับตัวที่สามนะครับไอ้แรดนะครับ วันนี้กินดาปะทะไอ้แรดครับถ้าเจอไอ้แรดเสร็จนะครับกินดานี่ไอ้แรดชอบมาก โอ้เอาเอาเอา รวมๆแล้วกินทุกปลานะครับกินยันปลาช่อนนะครับกินดะ อร่อยนะครับ นี่ครับตัวไม่ใหญ่เลย แต้มสามแล้วไอ้แรดเอาไปเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไปถ่ายปลารวมกันครับโอเค อ๋อ งามๆครับงามๆพอได้วัดครับ สถานการณ์ตึงเครียดนะครับวัดป่าท่าเตียมเลย โอ้ยของใหญ่แล้วครับ เอฟ ซี ผมครับนนครับโอ้โหแต่ละตัวครับดูครับดูครับปลาอะไรครับเฮ้ยเฮ้ยได้เรื่องแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยผมใหญ่แล้ว โอ้ยวันนี้เข้าเข้าดีมากครับแต่ผมใหญ่ครับทางนู้น ไซโลแล้วครับโอ้โห ไซโลไซโลโอ้เอาโอ้โห ไอ้ผมครับไซโลเลยครับตัวนี้ ตัวที่สองแล้วครับ เอฟ ซี เรา โอ้นี่ เอฟ ซี จัดแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ ไอ้ผมล้วนๆฝั่งนี้ไอ้แรดนะครับฝั่งซ้ายไอ้ผมนะครับ โอ้โหเม็ดขึ้นครับเม็ดขึ้นครับเอาเอาเอา วัดไปสองสามทีแล้วไม่โดนครับ งามหน่อยงามงามหน่อย
นี่นะครับ
อืม
พรหมจ้าพรหม
อืม กินเบาเกินไปละมั้งปัดไปก่อนอาจจะเหยื่อหมด ไม่กดสักที <laughs> เรียบร้อยโอ้ยใหญ่แล้วใหญ่แล้วโอ้ย เหมือนไอ้แรดเลยนะนะแบงค์ ไอ้แรดไอ้แรด อยู่กินเหมือนไอ้แรดผมว่าไอ้แรดอะ แรดใหญ่แล้วมั้งเนี่ย โอ้ยหลังเกิน ตัวใหญ่เลยเหมือนไอ้แรดนะ เอาใหม่เอาใหม่ใจเย็น <laughs> เอฟซีเราแดกหูดับครับ โอ้โหเอา เกี่ยว ไอ้ผมอีกแล้ว ดงไอ้ผมนี่วะเนี่ย เออ โดนโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วปลาอะไรแรดอีกแล้วมั้งโอ้ยแรดอีกแล้วโอ้ย โอ้กระมังกระมังนึกว่าไอ้แรดโอ้ยมาตอนเย็นครับ นี่ครับนี่ครับ กระมังเออเออ โอ้มันผูกโอ้ต้องผูกเนาะเพราะว่าไม่ผูกก็เลื่อนเนาะ
มันก็เลื่อนอยู่
อืม
เลื่อนก็จบ
อืม อืมนี่ครับนี่ครับกระมังเออเออมาแล้ว เห็นไอ้แรดใหญ่แล้วเสียเวลาไปเลยครับโอ้ยไปตกไอ้แรดใหญ่สักพักนึงครับ <laughs> ตายตาย มันไม่กินยังไงมันก็ไม่โดนนะครับถ้ามันกินก็เข้ามากินนะครับไอ้แรดเออ ไปหวังไม่ได้ครับต้องตกไปตามปกติ ปึ๊บ โอ้ยไม่โดนครับนะโอ้ปลาเล็ก กินไวๆเลยครับไม่โดนครับน่าจะเป็นปลาเล็กปลาเล็ก อืมจะวัดก็ใช่สิ ลอยแล้วโดนแล้วครับโดนแล้วครับปลาอะไรไม่รู้แต่รู้ว่าลอยแล้วครับถอนครับเอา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 นี่ปลาอะไรไอ้แรดหรือมั้ง โอ้ยหมาจะมังครับจะมังจะมังโอ้ยจะมังมาตอนเย็นครับเอาเอา โอ้ยตัวสวยอยู่ตัวสวยอยู่ นี่ครับนี่ครับ ฝ่ามือเลย นี่ครับโอ้โหถึงมาตอนเย็นครับโอ้ยกว่าจะมาได้ครับนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวยครับแต่เธอมาตอนเย็นครับนี่ครับ งามๆเลยไป ผงปลาผมทั้งหมดอะโดนนะแบงค์ไปเนี่ยทั้งผงอะ ไป ผงใหญ่ด้วย <laughs> เจ็ดแปดตัว เออกันแหละทั้งฝูงอะยกฝูงเขาเรียก ปุ๊บเอาแล้วยกแล้วยกแล้ว <laughs> พูดถึงโดนอีกแล้ว ผมอีกว่าเลยมัง มัง ผมอีกแล้วเอา <laughs> ยกฝูงเขาเอา เอา เทพไอ้ผม <laughs> โดนไอ้ผมอย่างเดียวเอามึงวันนี้ เจ๋งเลยครับ ปลาอื่นไม่เอาเขาเอาแต่ปลาผมน้อยเลยโอ้โห
ยกฝูงเลยครับอันนี้
ฝูงใหญ่
ไม่เยอะ ไม่เยอะ
แรด <laughs> มาเหมือนกันเอาสองคนเลยครับโอ้ยผมพร้อมกันเลยครับพร้อมกันเลยครับเอาพร้อมกันพร้อมกันปลาอะไรเอาเอาเอาโอ้โหเอาไปโชว์โอ้ยมาพร้อมกันเลยครับนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับโอ้โห เออเนี่ยโอ้โห มาสองคนเลยครับอีกคนแรดครับเอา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  โอ้โหสุดยอดครับ ทั้งแรดทั้งมังเลยครับวันนี้เอาช่วงเย็นครับเอาให้ไวครับเอาให้ไว เอาให้ไว สวยงาม โอ้ยกินสองชิงยกอีกครับโอ้ตึงครับตึงครับสองชิงยกครับเอา เอาดูเลยครับ ยกยกยกล้างไว้ บะหมอใหญ่ครับโอ้โห ยกดูหน่อยดิตึงๆเนี่ยโอ้ โอ้โห หมอตัวเกือบครึ่งโลครับนึกว่าปลานิลนะครับโอ้โห สองคันนะครับฟันยับครับวันนี้ วุ่นวายไปหมดครับซ้ายขวาซ้ายขวาครับโอเค มีตกเปล่าวะ ดู action คันหน่อย action คันหน่อยเข้าปลาเข้าปลา โอ้ยผมใหญ่ โอ้โหนี่ก็ปลาอะไร โอ้ยผมไซส์สอง โอ้โหดูซ้ายเดินเข้ามาครับ
พอๆกับผม ชาติ
อะ
ไม่ถึงหรอกพอๆกับผม
ผมไซส์โลกว่าเฮ้ยตัวนี้โลครึ่ง น่าจะใหญ่กว่าเชื่อดิ ผมอัดมามันก็รู้แล้ว ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
พอกันพอกัน ยกขึ้นมาให้ดู
โอ้ประมาณโลกว่าเว้ย เห็นไหมอุ้ย บนตะแบงมันได้อ้วนอย่างนี้มันจะใหญ่กว่าใหญ่กว่า
อุ้ย ใหญ่ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
โอ้ย นี่ครับงามๆเลยมาถึงตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วครับห้าโมงกว่าๆแล้วครับเดี๋ยวปิดคลิปเสร็จจะเก็บของเลยนะครับ สรุปผลงานวันนี้นะครับก็ กินใช้ได้นะครับแต่คนชอบตกปลา channel ก็กินไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ สู้ เอฟ ซี ไม่ได้นะครับผู้นำพามานะครับโอ้โหจัดหนักครับวันนี้ ถือว่าหนักเลยนะครับโอ้โห ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคนชอบตกปลา channel ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ ครับนานาปลารวมนะครับ ครึ่งวันกว่าๆนะครับ วันนี้ FC พาลุยนะครับ พามาเปิดหมายใหม่นะครับ ก็พอได้ตัวอยู่ครับ โอ้โห กินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คนชอบตกปลา channel นะครับนี่ครับ แต่ก็พอได้ตัวอยู่ครับนี่ครับ โอ้โหก็มี trophy ใหญ่มานะครับนี่ครับ อือหือพอได้ตัวอยู่พอได้ตัวอยู่ มีปลาแรดสามตัวนะครับ เดี๋ยวปลาแรดจะปล่อยไปนะครับ โอเค นี่ครับโอ้โหปลารวม FC นะครับวันนี้ครับนี่ครับคนพาเข้าหมายนะครับจัดหนักเลยครับ ดูครับว่าเยอะแค่ไหนแล้วโอ้โห ยกขึ้นหรือเปล่าครับ สี่จัดหนักนะสองคันนะครับ สองชิ่งยกกับสี่จุดห้าชิ่งหลิวนะครับโอ้โห เอาโอ้โห เอาเอา โอ้ย นี่ครับนี่ครับ มีแต่ตัวที่สวยนะครับโอ้โห ดูครับดูครับ ตัวหน้าเลยครับโอ้โห เยอะจริงครับเยอะจริงโอเค